เราจะไปให้คะแนนเช็คเรตติ้ง เดินไปนะไม่มีไม่มีใครที่ไม่มอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คะแนนนะคะ
เจนค่ะ
มิกกี้ค่ะ
เฮ้ยวันนี้พวกเราจะไปไหนกันนะ
วันนี้เราจะไปเสม็ดกันค่ะคุณแน
ใช่แล้ว
น
ไปทำอะไรคะ
ไอ้ทำอะไรอ่ะ
ไปทำอะไรเหรอคะวันนี้เราจะไปอ่อยผู้ชายค่ะเราจะไปให้คะแนนเช็คเรตติ้ง
ใช่แล้วค่ะ
ไปแจกมะพร้าวเหรออ่า
เออเราจะ
มาดูว่ากินมะพร้าวแล้วมันเสร็จที่เสม็ดหรือเปล่าอ่า
เอออยากรู้ว่าเสร็จไม่เสร็จเนี่ยต้องรอต้องรอดูจนจบคลิปไปเลยนะคะ
ใช่แล้วต้องไปดูพวกเราเนาะเราต้องทำอะไรกันบ้าง
ใช่ต้องไปดูปะค่ะ ไปค่ะทุกคน
อิ่มมาก
เราพร้อมเดินทางต่อแล้ว
ใช่แล้ว
เรา จะไปเสม็ด
จะไปเสม็ดเอ้ย
พร้อมเสร็จ
เราจะไปที่พักนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปเกาะนะคะจะไปเสร็จที่เกาะเสม็ดนะคะ
ทุกคนคือตอนนี้เสม็ดแบบล้าง
น้ำสวยมาก
อยาก
อันนี้คือเสม็ดของครั้งแรกของ
อ่าใช่ค่ะไม่เคยมาเลย
คะแนนหรือเปล่าคะ
ครั้งแรกเหมือนกันค่ะ
ตายแล้วดู
อันนี้ก็ครั้งแรกเหมือนกันจริงเออ
จริงเหรอ จริงปะเนี่ยเอาดี
จริง
เพราะปกติไม่เสร็จที่เสม็ดไง
จะเสร็จกันไหมวะเนี่ยกูวัน
เออ
เออต้องมาต้องมารอดูกันนะเออ
นี้ เออต้องรอดูนะคะไปค่ะทุกคนคือเงียบมากเสม็ดมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะคือทั้งเกาะมีแต่พวกเรา
สามคนวันนี้คือเหมาทั้งเกาะนะคะวันนี้ปิดเกาะ
ปิดเกาะเลี้ยงเลยค่ะ
เชื่อป่ะให้พนันพนันได้เลยเดินไปนะไม่มีไม่มีใครที่ไม่มอง
เลี้ยงนะ เพราะอะไรเราดูชุด
เออดูชุดดูชุดด้วย
เออดูชุดก่อน
ดูชุดด้วยนะคะเราสามคน
ดูชุดด้วย ไปดูห้องพักกันนะคะห้องพักของเราวิวหลักล้านมากราคาหลักร้อย
โอ้โห
หลักร้อยหรือหลักพัน
โอ้ยวิวหลักล้านมาก
สวยมาก ไปดูวิวสวยมาก เราดูวิวเปิดยังไงอะเปิดไม่ออกไปถ่ายตรงอื่นก่อนเปิดไม่ออกอ่ะออก
อ่าอย่าลืมนะคะเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากมาเที่ยวที่เสม็ดนะคะ อยากเสร็จนะคะ ต้องที่นี่เลยวิมานเสม็ดนั่นเองสวยมากเป็นที่ใหม่นะคะของแลนด์มาร์คระยองเลยนะคะ อย่าลืมมาเที่ยวนะคะ ตามคะแนนมาเลย เย้ เดี๋ยวพวกเรานะคะ จะไปเล่นน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวดูภาพบรรยากาศนะคะ
ไปค่ะ
ใครสนใจนะคะ อยากเล่นเกมกับเรานะคะ ไม่มีโกงแน่นอนนะคะ แล้วมีเกมคือเกมแฮร์รี่ป๊อปนะคะ แล้วก็เกมคีบตุ๊กตาค่ะ แถมถ้าเป็นสายพื้นบ้านนะคะ อย่าลืมนะคะน้ำเต้าหู้ปลานั่นเองนะคะ บอกเลยนะคะ เล่นกับเราไม่โกงแน่นอนนะคะ แล้วยังมีเกมอีก หนึ่งพัน เกมเลยนะคะ ถ้าบอกว่ามาจากแนนนะคะ เพิ่มทันทีอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อย่าลืมกดเข้าไปเล่นนะคะ แอท เอส บี โอ ห้าสี่ห้า นะคะ แล้วเด็กอายุถึง สิบแปด ปีห้ามเล่นนะคะ
เอาละค่ะ จากที่เราเล่นน้ำ
ใช่แล
กัน้เหนื่อยแล้ว
ว
แล้วตอนนี้เราก็หิวอีกแล้วแล้ว
วันนี้ เราจะมาปาร์ตี้
อ่าโอเค ไปค่ะ ไปค่ะ
ไปกินดีกว่า
หิวแล้ว ไม่ชอบของเรา
เรา อ่าพวกเราก็จะกินกันแล้วนะคะ กี่กินอันไหน
ใช่แล้วค่ะ หิวกันมากเลย
โอ้ยหิวอ่ะ ของเธออันไหนเนี่ย อันนี้ป่ะเนี่ย
ของฉันน่ากินมาก
สั่งนี้ไปแต่ว่ากินได้หมดเลย
ขายอาหารหมดยังคะ โอ้ยมาก
อันนี้อร่อย
แนนต้องฝากนะคะ คลิปนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แนนด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมี อี พี ต่อไปนะคะ